กินซองหิมะนะครับผมนะครับ ก็กลับมาครั้งนี้นะครับ จะเป็นครั้งที่สองนะ อ่าระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเป็น สิบสี่ วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง วันที่ เก้า สิงหาคม อัตราอ่า บวกระยะความเร็วขึ้นที่ ลดความ reload สองหิมะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด โอ้โห ปืนเทจัดเลยนะ ต้องจัดแล้วคนดู ไปดูกันในคลิปได้เลย มาครับว่า ว่าหนึ่งพันเพชร พันแปดร้อยอ่ะ จะหมดเท่าไหร่นะฮะ มาดูกันเลย นะครับเราก็เรามาเริ่มสุ่มกันเลย มาครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกเพชร จัดไป ไม่มีเกลือ โอ้ ไปฮะ โอ้ ไปเลย ยาวๆฮะ ยาวๆฮะ หมดตู้ไหม โอ้ย ได้มาเจ็ดวันนะมาฮะหมดไหม เฮ้ย เฮ้ย คุณดู ไม่หมดครับ ไม่หมดครับ ไม่หมดตู้นะ เออ ก็ได้มาแล้วนะ สองม่วง นี่นะ ผมก็ได้มันแล้วนะ ก็
Join the battle. Be the legend.
อยู่นี่นะ แป๊บนึง แคปแคป ก็นี่คือ ยู ดี ผม ก็คนดูถ้าอยากให้ผมมาสุ่มอะไรก็ค่อยคอมเมนต์แล้วกัน โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
Join the battle. Be.